วันนี้เรามาทานกระท้อนทรงเครื่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำน้ำ ทำอะไรเครื่องปรุงเนี่ยแยก แยก ทำแยก เพราะว่าทานไม่หมด เพราะว่านี้หลายลูกมากเลย นะ อันนี้แผนกอะไรอ่ะ กุ้งแห้ง ถั่วลิสงป่น พริกป่น โอ้ อืม อร่อยเข้มข้นมากเลยวันนี้ อืม น้ำเราราดอีกก็ได้แต่ว่า เราทำเข้มข้นน่ะ เราก็ไม่อยากทานน้ำตาลเยอะเกินไป วันนี้ถั่วลิสงปั่นละเอียด กุ้งแห้งก็ปั่นละเอียด <laughs> อืม อืม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม วันนี้อร่อยเข้มข้นมากๆ เราปั่นทุกอย่างละเอียดมาก เพราะฉะนั้นอาจจะมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร โอ้ลืมใส่ ลืมใส่หัวหอม โอ้ ด้วยการแยกอะทำให้เราลืมใส่ไง นั่นนะอร่อย อร่อยแล้วอร่อยอีก อืม กินจริงกินจัง <coughs> Thanks so much. See you next video. Bye bye.